มาเลยค่ะไหนอะ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราเป็นทีมนมัสการ Hosanna Home Church ค่ะ อันนี้คณะนักร้องและคณะ ดนตรีค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงด้วยกันนะคะ เพลง วันคริสต์มาสของเราค่ะ วันคริสต์มาสที่เราจะ ได้รำลึกถึงพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้เรามาร่วมร้องเพลงด้วยกันนะคะ
มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวร้อง
คืนนั้นนานนา เงียบแล้ววังเวง ดวงดาราเปล่ง แสงประกาย งามงดหมดจดแสงสี แผ่วพราย ฝูงแกะทั้งหลายพักผ่อนเรา เสียงทูตสวรรค์ หวานแล้วแผ่วเบา ทุกคนสามเศร้า ฟังข่าวดี เราทูตสวรรค์ ร้องเพลงเปรมปรี ด้วยใจยินดี สดใส แสงอัศจรรย์ ดุจดังกลางวัน สองพันสว่าง งามวิไล โอรัศมี ดารา ดวงใจ ส่องไปทั่วทั้งที่คำพร เราทูตสวรรค์ ทรงพระสถาน พรอัมพรเสียง ของถึงเรา ว่าองค์กษัตริย์ บังเกิดพระเจ้า บาปเราก็พลันสลาย เสียงทูตสวรรค์ ทรงสาธุการ ร้องสีโอรา พระนารายณ์ จงมีแด่องค์พระเจ้า พระทัย สุขสันติชัยทั่วโลกา เเราร้องเพลงต่อ ชอบชื่นวิญญาณ ด้วยเปรมปรีดา ดวงใจเรา ความทุกข์ระทมต้องพัน บรรเทา เพลงของเราก้อง วิ มาน
ขอให้เพลงของเรานะคะเสียงดังก้องทั่วแผ่นดินโลกและแผ่นดินสวรรค์เราเชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ยินเสียงของเรา ยามราตรี วันนี้เป็นวัน แห่งการประสูติขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราค่ะวันนี้เรามารำลึกถึงพระเจ้าของเราด้วยกันค่ะ
ยามราตรี สีหันษา มีราชา มาประสูติ จากสะพมจารีบริสุทธิ์ เป็นกุมารน่ารักที่สุด มาเพื่อช่วยชาวโลกา มา เพื่อช่วยชาวโลกา ยามราตรี แสนดีเลิศ พระเยซู ผู้ประเสริฐ เป็นพระเจ้าเสด็จลงมาบังเกิด ทูตสวรรค์สรรเสริญชื่อเชิญ ของผู้ไทยได้บังเกิด ของผู้ไทยได้บังเกิด ยามราตรี สีสำราญ เมสบาน พากันไป ฟ้า กุมารที่หมู่บ้านเบธเลเฮม เห็นพระองค์ทรงสุขเกษม มันทมอยู่ในรางยา มันทมอยู่ในรางยา ยามราตรี สี สง่า เป็นเวลา เรารอดบาน รอพระเยซูช่วยพ้นคำแช่งสาป สมควรสรรเสริญโมทนา เราจึงก้าวไปบูชา เราจึงกราบไปบูชา
สรรเสริญพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเยซูค่ะ สรรเสริญพระเจ้าวันนี้นะคะเป็นวันที่ทูตสวรรค์นั้น ลงมา แล้วก็ การทรงสถิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็อยู่กับเราสรรเสริญแด่พระองค์พระผู้เป็นเจ้าเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
ฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเมตตาพระเจ้าสูงสุด สวัสดีแก่ชนมนุษย์ ทุกประเทศจงตื่นยินดี ร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสี พระจะขึ้นด้วยใจชื่นเต็ม พระคริสต์เกิดที่เบธเลเฮม เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระคริสต์สถิตเบื้องบนเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน ทรงพระทัยลงมากำเนิดพระมารีหญิงผู้ประเสริฐ องค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุด ลงมาทรงกายามนุษย์ ทรงสถิตผู้ปรากฏเป็น พระเยซูอิมมานูเอลเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเยซูเป็นมิตรไมตรี ทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดี เป็นสว่างแห่งความชอบธรรมทรงทั่วทุกประเทศชูคำทรงมาหาผู้คนลงหายเกิดเพื่อช่วยปวงชนพ้นตาย จะทรงยกบาปโทษให้ท่าน รอชีวิตตลอดนิรันดร์ เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ สาธุการพระเจ้าเบื้องบน
สรรเสริญพระเยซูค่ะขอมอบความสุข แด่องค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นสถิตอยู่ในเรานะคะสรรเสริญพระเจ้า พระองค์รักพวกเรานะคะ พระเจ้าพระเยซูทรงรักพวกเราทุกคน สรรเสริญพระเจ้าค่ะเปี่ยมรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะไหลสู่สถิตจะไหลเข้าสู่หัวใจของเราความรักของพระเจ้าจะไหลสู่เข้าเข้าสู่หัวใจของพวกเรา เพราะว่าของพระองค์เทล้นออกมา สู่หัวใจของพวกเราค่ะ
เตรียมรักจนเต็มแล้ว ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในร่างยา ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยรักแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา ที่เหมือนแบตเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันและพอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ ขอผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา
นี่คือข่าวสำคัญ
นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ ขอผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา แห่งความรัก พระคุณ และเมตตา
วันนี้เป็นข่าวดี เป็นวันสำคัญ นี่คือข่าวสำคัญที่พระองค์สถิตอยู่กับเราค่ะ พระเจ้าอยู่ในเราค่ะ ความรักของพระเจ้าอยู่ในเราค่ะ สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ชาวโลกทั้งหลาย ชื่นใจยินดีค่ะ
ชื่นใจยินดี มีพระราชา เยซู คือพระเยซู เสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เรา ให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเต็มปรี มีแก่ชาวโลก คนทุกข์คนโศกคนบาน พฤกษาไรนา ภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดี ประสานสำเนียงยินดี ประสานประสานสำเนียงยินดี อย่าให้บาปชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสียดแทงในใจ ความรักเมตตาของพระเยซู บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลให้เรา
กับใจ บันดาลบันดาลให้เราเข้าใจ พระองค์คงโลกด้วยความเที่ยงธรรม ทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรม ความรักเมตตา ความรักประหลาดนักหนา ความรักประหลาดนักหนา ความรักความรักประหลาดนักหนา ถ้าความรักขององค์พระเยซูอยู่ในเรานี่เราจะมีความรักแบบ ชื่นหัวใจของเรานะคะสรรเสริญพระเจ้าค่ะ เราเป็น ผู้ที่วางใจเราเป็นผู้ที่วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ ขอเชิญทุกท่านวางใจในพระเจ้าวางใจในพระเยซูวางใจในการปกป้องของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าค่ะเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ
ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมี ชัยเชิญมาเชิญมาไว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม ขอเฝ้าพระผู้มา ราชาแห่งทุกปี เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ผู้ ทรงพระคุณ สว่างแสงแห่งพระธรรม ทรงตั้งอยู่นิรันดร์การทองคำชาติสามัญที่ได้ทรงกีในแน่ พระบุตรพระบิดา พระดำรัสไม่เปลี่ยนแปลงเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ ทรงพระคุณ จงสรรเสริญพระองค์เถิด ทูตสวรรค์ในวิหารให้ดังก้องกังวานทั่วแหล่งลาและสกล รังสีอันรุ่งเรืองจงมีแด่ผู้ทรงธรรมเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสา ธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้สรรพคุณสรรเสริญข้าถวายชัยพระเยซูผู้ช่วยได้พระนามอันยิ่งใหญ่ภาวันทาและภักดี ดวงรักพระบิดามาปรากฏเป็นผู้มีเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้สรรพคุณ
ความน่ารักของพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ความน่ารักของแม่ลูก ความน่ารักของสามีภรรยา สรรเสริญพระเยซูค่ะ คริสต์มาสเป็นเวลานะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส เป็นวันคริสต์มาสที่เราเข้าใจว่าเป็นวันประสูติขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงคริสต์มาสเป็นเวลาด้วยกันค่ะ
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจทิ้งให้ชีวิตหม่นหมองเฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจทิ้งให้ชีวิ หม่นหมองเฝ้ามองที่ใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความ รัก
สรรเสริญพระเจ้าค่ะวันนี้เป็นเวลาแห่งความรักนะคะสรรเสริญพระเจ้าเรามาสนุกกันค่ะอีกเพลงสุดท้ายเรามาสนุกด้วยกันค่ะสรรเสริญพระเจ้า ความสุขวันคริสต์มาสจงมีแด่ทุกคนจงมีแด่พี่น้องทุกคนนะคะขอให้พี่น้องทุกคนได้รับความสุขขององค์พระผู้เป็นเจ้าความสุขความรักจากพระเยซูคริสต์เจ้า
ความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันเลิศเลิศแก่เธอ และน้องที่แห่งความสุขบนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ ความยินดี เป็นของเธอ ในวันคริสต์มาสนี้สันติสุขเป็นของเธอ ในวันคริสต์มาสนี้ความสุขสงบเป็นของเธอ ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ ความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันเลื่อนแก่เธอ และน้องที่แห่งความสุขบนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ ความยินดี เป็นของเธอ ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุขเป็นของเธอ ในวันคริสต์มาสนี้ ความสุขสงบเป็นของเธอ ให้วันคริสต์มาสนี้
ความสุขสงบเป็นของพี่น้องทุกคนค่ะ พระเจ้ารักพี่น้องทุกคนนะคะ พระเยซูรักพี่น้องทุกคนค่ะ ขอให้ความรักของพระเยซูนั้นไหลผ่านชีวิตของพวกเราทุกคนค่ะสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมกันนมัสการพระเจ้าร่วมกันมาร้องเพลงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ